สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยง ณ ท่าตอนในห้องเรียนแฮนด์เมดนะคะ ก่อนอื่นขอกำลังใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยง ณ ท่าตอนค่ะ วันนี้นะคะครูเอี้ยงก็จะมาสอนวิธีการเย็บสายกระเป๋าแบบมีตัวเลื่อนปรับสั้นยาวได้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเย็บนะคะ เดี๋ยวมาดูอันที่ครูเอี้ยงทำสำเร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีตะขอสองฝั่งนะคะ อ่า แล้วก็จะมีตัวเลื่อนสามารถปรับความสั้นหรือความยาวได้ตามที่เราต้องการนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ โอ้โห นี่คือสายสะพายนะคะ ที่ครูเอี้ยงได้ทำไว้เพื่อที่จะนำไปใส่กระบุงไม้ไผ่ของณท่าตอนนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องมีสายกระเป๋าที่ครูเอี้ยงเลือกก็คือเป็นสายพลาสติกสีดำแบบหนานะคะ เพราะว่าจะได้รองรับน้ำหนักของที่เรา ใส่ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตะขอพลาสติกนะคะ ค่ะ ครูเอี้ยงก็เลือกใช้สีเดียวกันกับสายกระเป๋านะคะ นั่นก็คือสีดำนะคะ เราจะใช้ตะขอสองแล้วก็ตัวเลื่อนหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าบางท่านไม่ชอบเป็นแบบพลาสติกนะคะ ก็อาจจะซื้อเป็นแบบเหล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเข็มหมุดนะคะ อ่า แล้วก็เข็มด้ายค่ะ ด้ายก็ต้องเป็นสีดำนะคะ กรรไกรแล้วก็ไฟแช็กนะ แล้วก็สายวัดนะคะ เราเริ่มต้นจากการวัดความยาวของสายสะพายนะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้น เราก็ใช้ไฟแช็กนะคะ ลน เพื่อไม่ให้ปลายของสายกระเป๋ามันฟูออกมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ จัดการเลยค่ะ นี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ใช้ไฟแช็กลนนะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้ ฟูออกมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว สายกระเป๋าความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตะขอสอง แล้วก็ตัวเลื่อนหนึ่งนะคะ ดูตามครูเอี้ยงเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็สอดสายกระเป๋าจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้พับลงมาแบบนี้นะคะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ปักไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หงายนะคะ หงายเส้นขึ้นนะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆลูบไป เพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะพลิกนะคะ แล้วก็มันจะกลับด้านไม่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปลายสายอีกด้านหนึ่งนะ ทำแบบนี้นะคะ สอด สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่เป็นหลังเต่านะคะ สอดเข้าไปเป็นหลังเต่านะคะ แล้วก็ สอดลงไปที่ตะขอนะคะ ก็จะได้ ลักษณะนี้นะ อ่า เสร็จแล้วให้เราพลิกขึ้นมา อ่า พลิกขึ้นมานะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะค่อนข้างยากค่อยๆดูนะคะ พลิกขึ้นมา แล้วนำปลายสายนะคะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยนะ ดูนะ สอดเข้าไปในตัวเลื่อนนะคะ สอดเข้าไป มันยากนิดนึงนะคะ อ่า มันก็ต้องมีเทคนิคนะคะ ดูตามครูเอี้ยงเลยค่ะ เทคนิค อ่า พอเราสอดเข้าไปปุ๊บนะคะ เราก็ต้อง สอดกลับคืนมานะคะ อ่า สอดกลับคืนมานะ ค่อยๆค่ะ โอเค สอดกลับมาแล้วนะ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าปลายนะคะ ปลายสาย สะพายนะคะ เราก็ต้องให้ นำมาชิด นำมาชิด กับเส้นด้านล่างแบบนี้นะ ดูนะคะ อ่า เราก็ใช้เข็มหมุดปักไว้นะคะ แล้วทดสอบค่ะ ขั้นตอนนี้ทดสอบ ปรับเลื่อนดู ถ้าเราทำถูกมันก็จะสามารถเลื่อนได้ แต่ถ้ามันไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ นั่นแสดงว่าเรานำปลายสายสะพายของเรา แนบติด คนละฝั่งนะคะ มันผิดนะคะ ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ โอเค แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเย็บนะคะ อันนี้ครูเอี้ยงก็สาธิตเย็บมือนะคะ ด้วยเส้นไหมพรมสีดำนะคะ นี่เลยค่ะ ถอดเข็มหมุดออก แล้วก็ เย็บด้วยไหมพรมสีดำนะคะ ถ้าใครมีจักรก็สามารถใช้จักรเย็บได้เลยค่ะ นี่นะ ที่ครูเอี้ยงเลือกใช้ไหมพรมนะคะ เพราะว่าเป็น เส้นมันจะใหญ่แล้วก็แน่นด้วยนะคะ นี่นะ วันนี้ก็ จะทำทั้งหมด สิบสอง เส้นนะคะ เพราะว่ามีออเดอร์กระบุงไม้ไผ่ สิบสอง ใบ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองฝึกดูนะคะ ตอนแรกเราอาจจะงงตรงที่ ตัวเลื่อนนะคะ แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะ ลองทำหลายๆอันแล้วเราก็จะเข้าใจนะคะ ก็มีเทคนิคนิดเดียวเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากณท่าตอนแฮนด์เมดค่ะ